สวัสดีครับ วันนี้พงษ์จะพานั่งรถ Thai smile bus สาย สามห้าสาม นะครับ จาก แอร์พอร์ตลิงค์ หัวหมากนะครับ ที่จะไปเสาชิงช้านะครับ สำหรับวันนี้พงษ์จะพาไป วัดพระแก้วนะครับผมแต่ว่าจะทดลองนั่งรถเมล์ไทยสบัส Thai smile bus ก่อนนะครับผม
ใส่ ใส่
นี่ฮะก็จากแอร์พอร์ตลิงค์หัวหมากนะครับ วิ่งเข้ารามคำแหงแล้วก็สุขุมวิทแล้วก็ไปสวนลุมผ่านวัดไตรมิตรนะครับผม แล้วก็ไปทางที่เสาชิงช้านะครับ ไปกันเลยครับผม สามห้าสามวิ่งจากไหนถึงไหนครับ
วิ่งจากแอร์พอร์ตลิงก์หัวหมากถึงเสาชิงช้า
อ๋อเสาชิงช้า ถ้าตรงไปรามคำแหงเนี่ยจะวิ่งเส้นไหนครับพี่ขอข้อมูลหน่อยครับ
ก็จะวิ่งเข้าเส้นอโศกไอ้เข้าวิ่งเข้าเส้นเพชรบุรีค่ะ
อ๋อ อ๋อเพชรบุรี
แล้วก็ตัดเข้าอโศกเข้าสุขุมวิทค่ะ
ครับผมแล้วก็ตรงไป
ตรงไปผ่านหน้าสวนลุมแล้วก็แยกเข้าตรงเส้นหัวลำโพงค่ะ
อ๋อเข้าหัวลำโพง
ค่ะแล้วก็เข้าแยกวัดไตรมิตรไปออกเยาวราช
แล้วก็ตรงเสาชิง อ๋อก็คือแบบซิกแซกซิกแซกไปหน่อยนึงโอเคครับอันนี้
ใช่ค่ะ
ผมกำลังทำคลิปของ Thai smile bus อยู่ โอเคครับพี่จากนี้เท่าไหร่ครับ ถึงเสาชิงช้า
จากนี้ไปเสาชิงช้ายี่สิบห้าบาท
อ๋อยี่สิบห้าบาทไกลไกลยี่สิบห้าบาทเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ผมมีบัตรนี้ยังแตะไม่ได้ใช่ไหม
แตะได้แล้วค่ะ
อ๋อแตะได้แล้วเหรอสายสายนี้แตะได้แล้วใช่ไหมพี่
ได้แล้วค่ะ
บางสายยังแตะไม่ได้แต่สายสายในกรุงเทพส่วนมากจะแตะได้แล้วใช่ไหม
แตะได้เริ่มแตะได้แล้ว
อ๋อครับครับครับโอเคแต่ว่าผมมีแค่ยี่สิบบาท ไม่ <laughs> เป็นไรผมจ่ายเงินสดก็ได้ครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ค่ะถ้าแตะบัตรตอนแรกเริ่มขึ้นมาคุณพี่ต้องแตะตั้งแต่ข้างหน้าเลยแล้วก็มานับในเครื่องนี้
อ๋อ ได้ครับ
พอลงก็แตะอีกทีค่ะเครื่องมันก็จะตัดระยะเงินออก
อ๋อครับผมครับผมได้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 โอเควันนี้ผมขอจ่ายเงินสดก่อนครับ
ได้
เดี๋ยวนั่งเล่นชิวๆไปก่อน
ได้ค่ะ
<laughs> โอเคครับ